มาดูบอสลิซ่าเจอกับ djsnake ดวลกันหลังเวทีแฟนๆ เอ๊ะ เป็นยังไงขึ้น Coachella เดือดมากเวอร์มาฟังกันค่ะ เราก็มาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ ซึ่งณตอนนี้ djsnake ก็ได้ทำการแสดงขึ้นบนเวที Coachella เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แฟนๆ ต่างก็ร้องอู้หูสนุกเมามัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะน้องลิซ่าก็คือไปรับชมการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินคนอื่น สาม วันรวด สาม วันติดนะคะ ไม่มีผ่อนไม่มีพักชาร์จแบตมาเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามแฟนๆ ก็คาดหวังว่าน้องลิซ่าอาจจะมีการเซอร์ไพรส์แฟนๆ นะคะ ด้วยการขึ้นแสดงดวลกันเป็นแขกรับเชิญพิเศษของ djsnake หรือไม่อย่างไรค่ะ ก็มีคลิปนี้ออกมานะคะ ก็ถือว่าแฟนๆ ก็จะได้เจอกันนะคะ ที่ทาง djsnake และน้องลิซ่าได้เจอกันหลังเวที Backstage นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกัน ก็ยกมือขึ้นไหว้กันและกันนะคะ ความเป็นไทยน่ารักมากๆที่ผ่านมาค่ะ ในระหว่างที่น้องลิซ่าได้ทำการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ ลิซ่าก็ได้เชิญพี่ djsnake มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ กับการแสดงเพลง เอช จี อีกด้วย ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าและดีเจงูค่ะ ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันครั้งแรก สุดปังอลังการมากๆ มาครั้งนี้กับเวที Coachella นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้แสดงร่วมกัน ก็ได้เจอกันหลังเวทีนะคะ ก็สนุกเมามันแฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็ใจฟูขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมกับเป็นศิลปินดีเจชื่อดังระดับโลกของแท้แน่นอน สำหรับลุคน้องลิซ่ากับ Coachella วันที่ สาม ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง กับลุคสวยฉ่ำแมนๆคุยกันลุคอินเตอร์อินใจนะคะ อยู่ฝั่งอเมริกาช่างดีจริงๆค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตศิลปินท่านอื่นไม่มีเหนื่อยไม่มีพักชาร์จแบตมาเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ